สาวน้อยมาเฟีย ตอนที่สิบแปด พวกเธอสองคนหลบไปก่อน เธอและไซยะรีบถอยหลบออกไปทันที เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาช่วยพี่เลโอเพิ่มอีกเจ็ดคนนะ อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ค่อยถนัดในการใช้ดาบซามูไรต่อสู้สักเท่าไหร่นะ จะมีก็แค่เพียงสองคนเท่านั้น ที่ดูพอจะมีฝีมือ พอที่จะต่อสู้กับพวกทาคาโอะได้ โดยที่พวกเขายังไม่บาดเจ็บเลยสักนิด ส่วนคนอื่นๆ เหมือนจะมีบาดเจ็บบ้างเล็กน้อย บางคนก็เสียท่าให้กับพวกทาคาโอะจัดการไปเรียบร้อย ส่วนทางฝั่งของเลโอกับทาคาโอะนั้น ทั้งสองคนต่างใช้ดาบซามูไรฟาดฟันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ผลัดกันรุก ผลัดกันรับอย่างไม่มีใครยอมใคร แต่เหมือนเลโอจะเสียเปรียบอยู่มาก เนื่องจากฝีมือระดับทาคาโอะนั้นไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียว ส่วนมาก เลโอจะเป็นฝ่ายตั้งรับการโจมตีของทาคาโอะซะมากกว่า ทาคาโอะตวัดดาบลงทางซ้ายอย่างรวดเร็ว เลโอที่เริ่มตั้งรับการโจมตีอย่างหนักหน่วงของอีกฝ่ายมานาน เริ่มจะเคลื่อนไหวได้ช้าลง จึงหลบคมดาบที่ฟันเข้ามาที่แขนซ้ายของเขาอย่างรวดเร็วไม่ทัน ทำให้คมดาบของทาคาโอะฟันถูกแขนซ้ายเขาเข้าอย่างจัง ทำให้เลือดสีแดงไหลออกมาจากแขนซ้ายของเขาทันที เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แขนซ้ายของเขาทันที แม้มันจะไม่มาก แต่เขารู้สึกเหมือนว่าตัวของเขาเริ่มชา และเริ่มที่จะไม่มีแรง <laughs> ดาบของซามูไรมักจะมียาพิษเคลือบอยู่ เธอมองเข้าไปที่หน้าของเลโอทันทีด้วยความเป็นห่วง เธอเห็นใบหน้าของเขาค่อยๆซีดลงเรื่อยๆ เลือดที่แขนซ้ายของเขาก็ยังคงไหลไม่หยุด ตอนนี้มึงคงรู้สึกชาไปทั้งตัวสินะ ยาพิษของกูออกฤทธิ์เร็วเสมอ ทาคาโอะ แกนี่มันเลวจริงๆเลย ที่ใช้วิธีสกปรกแบบนี้ เธอคิดอย่างโกรธเคือง คับแค้นใจ ปนเป็นห่วงในตัวของพี่เลโอ ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่ยาพิษร้ายแรงอะไร ยานั่นก็แค่ทำให้คนที่โดน ตัวชา และขยับตัวได้ช้าลงเท่านั้น พี่มาซารุ พี่มาซารุอยู่ไหน รีบมาช่วยอาซูมิกับพี่เลโอเร็วๆ เธอรู้ว่าฝีมือของพี่เลโอนั้นเป็นรองทาคาโอะมากแค่ไหน แล้วยิ่งเขามาโดนยาพิษอย่างนี้ ทางรอดแทบไม่เหลือเลยสักนิด เธอไม่อยากให้เขาต้องมาตายเพราะเธอ ทั้งทั้งที่เขาไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาเสี่ยงชีวิตช่วยเธออย่างนี้ แล้วถ้าวันนี้เธอและเขารอดไปได้ เธอสัญญาเลยว่าทั้งชีวิตของเธอจะขอตอบแทนเขาไปทั้งชีวิต เพราะกูชอบที่จะฆ่าคนด้วยคมดาบมากกว่าใช้ยาพิษ ทาคาโอะยิ้มเย็นใส่เลโอ ค่อยๆเดินลากมีดเข้ามาหาเลโออย่างช้าๆ จบเกมกันสักทีนะ ไอ้เลโอ ทาคาโอะยกดาบแทงเข้าไปที่ท้องของเลโอเต็มแรง พี่เลโอ ในตาของเธอเบิกกว้างอย่างตกใจ น้ำตาไหลพรากออกมาอย่างกระทำนบพัง เธอตะโกนเรียกชื่อเขาอย่างสุดเสียง หัวใจของเธอเหมือนจะเต้นช้าลง เธอเจ็บปวดเหลือเกิน ไม่นะ เขาจะมาตายเพราะเธอไม่ได้นะ ตัวของเธอค่อยๆทรุดลง ร้องไห้กับพื้นออกมาอย่างสะอื้นจนตัวโยน โดยที่มีซายะประคองตัวเธอเอาไว้ เลโอใช้แรงกำลังเฮือกสุดท้าย ยกดาบขึ้นมา แทงเข้าไปที่ขั้วหัวใจของทาคาโอะทันที ซึ่งเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่จะเข้าใกล้ทาคาโอะได้ ถึงแม้ว่าจะต้องเสี่ยงสักหน่อยก็เถอะ แต่ก็คุ้ม เลโอดึงดาบออกจากตัวทาคาโอะ ร่างของทาคาโอะล้มลงไปสิ้นใจตายทันที เลโอเองก็ค่อยๆทรุดตัวลงนั่ง ทั้งๆที่ยังมีดาบของทาคาโอะเสียบอยู่คาท้อง อาซุมิเห็นดังนั้น รีบลุกขึ้นวิ่งมานั่งโอบประคองร่างของเลโอไว้ทันที ซายะเองก็วิ่งตามอาซุมิมาเช่นกัน พี่คะ <laughs> พี่เลโอ อดทนไว้นะคะ เธอนั่งร้องไห้ กอดร่างของพี่เลโอเอาไว้อยู่อย่างนั้นด้วยความเป็นห่วง เธอมองหาคนที่จะมาช่วยพาเขาไปที่โรงพยาบาล แต่คนของเขาเองก็ยังคงต่อสู้ติดพันอยู่ <laughs> อย่าหลับนะ เธอพยายามเรียกเขาเอาไว้ไม่ให้หลับ เธอกลัวเขาหลับไปแล้วจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงเปิดประตูดังขึ้น <laughs> พี่มาซารุช่วยด้วย เธอหันไปมองทันทีที่ได้ยินเสียงประตูเปิดออก พอเห็นว่าเป็นพี่ชายของเธอ เธอก็รีบตะโกนเรียกออกไปทันที พี่ชายเธอมาพร้อมกับเหล่าลูกน้องนับสิบคน เลโอ เกิดอะไรขึ้น ทันทีที่พี่มาซารุมาถึง ก็ต้องตกใจที่เห็นสภาพของคนในอ้อมกอดของเธอ ส่วนลูกน้องของพี่มาซารุก็รีบเข้าไปช่วยคนของพี่เลโอ สู้กับพวกทาคาโอะที่เหลือทันที พี่ พี่เขามาช่วยหนูเอาไว้ เธอรีบอธิบายพี่ชายทันที น้ำตานองหน้าจนเปียกชุ่มหน้ากากแมสไปหมด พี่มาซารุและคนของเขาอีกหนึ่งคน รีบเข้ามาประคองร่างของเลโอ แล้วพาออกไปโรงพยาบาลทันที เธอและซายาเองก็รีบวิ่งตามพี่มาซารุออกไป ณ โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่น ห้องฉุกเฉิน น้องหนู ไม่ต้องเป็นห่วงเลโอ เลโอถึงมือหมอแล้ว มาซารุพูดปลอบน้องสาวที่ยังคงยืนมองพยาบาลเข็นเตียงของเลโอเข้าไปในห้องฉุกเฉินอย่างด้วยความเป็นห่วงยังไม่ละสายตา แม้ว่าประตูจะปิดลงไปแล้ว น้องหนูเป็นยังไงบ้าง รู้ไหมว่าพี่กับคุณพ่อเป็นห่วงน้องหนูแค่ไหน มาซารุจับไหล่บางทั้งสองข้างของน้องสาวเอาไว้เบาๆ สายตามองสำรวจไปทั่วร่างบางของน้องสาวด้วยความเป็นห่วงว่ามีร่องรอยบาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่า หนู ขอโทษค่ะพี่มาซารุ ถ้าหนูไม่นึกสนุก อยากออกไปเที่ยว เรื่องมันก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้ อาซุมิที่เห็นสายตาที่มีแต่ความห่วงใยของพี่ชายที่มองเธออยู่ เธอก็รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมา แต่ก็ยังไม่วายที่จะรู้สึกผิด เป็นเพราะว่าเธอทำให้เรื่องทั้งหมดมันเลวร้ายแบบนี้ ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการ คิดแต่จะสนุกแบบเด็กๆอย่างเดียวของเธอ หนูทำให้พี่กับคุณพ่อต้องเป็นทุกข์ เพราะเป็นห่วงหนู เธอสัญญากับตัวเองเอาไว้เลยว่า ต่อไปนี้ เธอจะไม่มีวันที่จะทำให้คนที่เธอรักต้องมาเป็นทุกข์ เพราะว่าเธอเป็นต้นเหตุอีก ป่านนี้พ่อของเธอคงจะกระวนกระวายใจเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกผิด เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อกับพี่ของเธอถึงไม่อยากให้เธอออกไปไหนนอกคฤหาสน์เลย นั่นเป็นเพราะพวกเขารักเธอมาก มากซะจนไม่อยากจะให้เธอได้รับอันตรายใดๆเลย เพราะว่าโลกของมาเฟียมันโหดร้ายเกินไปสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอ เธอเข้าใจความเป็นห่วงของพ่อกับพี่มาซารุที่มีต่อเธอมากก็วันนี้นี่แหละ เพราะว่าเธอเองก็รู้สึกเป็นห่วงคนที่กำลังทำการรักษาอยู่ข้างในไม่ต่างกัน ไซยะเองก็ต้องมาเจ็บตัวเพราะหนู พี่เลโอเองก็เหมือนกัน ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักกันเลยด้วยซ้ำ แต่เขาก็ต้องมาเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยหนู ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของเขาเลยด้วยซ้ำ เธอพูดไปน้ำตาก็ยังคงไหลไปด้วยไม่หยุด เธอยังจำภาพของซายะที่พยายามจะช่วยเธอจนถูกทำร้ายได้ติดตา ซายะที่เป็นเหมือนเพื่อน เหมือนคนในครอบครัว ต้องถูกทำร้ายเพราะเธอ ไหนจะผู้ชายคนนั้น ที่เอาตัวเข้ามาเสี่ยงเพื่อช่วยเธอ เหตุผลจริงๆของเขาเป็นยังไงเธอไม่รู้ แต่ถ้าเขาและคนของเขาไม่ตามมาช่วยเธอเอาไว้ คงจะเกิดเรื่องร้ายแรงมากกว่านี้เป็นแน่ พ่อของเธอคงจะไม่ใช่เสียแค่เกาะส่วนตัวไป แต่พี่มาซารุอาจจะได้รับอันตรายไปด้วยก็ได้ ถ้าเขาเป็นอะไรไป หนูจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย ใช่ เธอคิดอย่างนั้นจริงๆ แล้วเธอก็ได้แต่ภาวนาขอให้เขาปลอดภัย แค่ให้เขาปลอดภัยเท่านั้น เธอซุกหน้าที่ยังคงมีน้ำตารินไหลออกมาไม่หยุด ลงไปบนอดแกร่ง โอบกอดพี่ชายเอาไว้ทันที เธอรู้สึกถึงสัมผัสอบอุ่นบริเวณศีรษะ มือของพี่มาซารุกำลังลูบปลอบโยนเธออยู่บนศีรษะของเธออย่างอ่อนโยน เอริก เคน พร้อมทั้งเหล่าลูกน้องของเลโอและมาซารุ รีบวิ่งเข้ามาที่หน้าห้องฉุกเฉินทันทีที่การต่อสู้ที่ติดพันได้จบสิ้นลง เอริกและเคน พร้อมกับเหล่าลูกน้องที่เหลือ แม้จะมีบาดเจ็บและบาดแผลจากการต่อสู้ แต่พวกเขาก็ไม่สนใจที่จะไปทำแผลหรือรักษาในทันทีที่คนของมาซารุพาพวกเขามาโรงพยาบาล แต่พวกเขาทั้งหมดพร้อมใจกันอยากมาดูมาหานายของตัวเองด้วยความเป็นห่วงซะก่อน เพราะพวกเขาเห็นว่านายของตัวเองนั้นมีอาการบาดเจ็บสาหัสอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว คุณมาซารุครับ เคนและเอริกที่วิ่งเข้ามาถึงหน้าห้องฉุกเฉิน เมื่อเห็นคุณมาซารุเพื่อนของนายตัวเองที่กำลังยืนปลอบสาวน้อยที่นายของพวกเขาเป็นคนเข้าไปช่วยเอาไว้อยู่นั้น ก็เอ่ยเรียกชื่ออีกฝ่ายออกมา เพื่อให้พวกเขารู้ตัว มาซารุและอาซุมิผละอ้อมกอดออกจากกันทันที เมื่อมาซารุหันไปมองก็เห็นเคนและเอริก พร้อมกับเหล่าบอดี้การ์ดของเลโอโค้งทำความเคารพเขาอยู่ นายของผมเป็นไงบ้างครับ เพิ่งเข้าไปในห้องผ่าตัด ยังไม่ออกมาเลย มาซารุตอบให้อีกฝ่ายได้รับรู้ในทันทีเหมือนกัน พวกนายก็บาดเจ็บเหมือนกันนี่ ไปทำแผลก่อนเถอะ เอริกและเคนมองหน้ากันในทันทีด้วยความลังเลใจ ด้วยที่ว่าพวกเขาไม่อยากทิ้งนายของตัวเองไปไหน อยากจะอยู่เฝ้าจนกว่าจะรับรู้ว่านายของตัวเองนั้นปลอดภัยดีก่อนแล้ว ที่สำคัญ พวกเขาก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายสักเท่าไหร่ แค่มีแผลจากการถูกฟันเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ดูเหมือนมาซารุจะไม่คิดอย่างนั้น เมื่อสิ่งที่เขาเห็นคือสภาพของบอดี้การ์ดของเลโอเอง ก็บาดเจ็บไม่น้อยเลยทีเดียว มีบาดแผลที่ถูกฟันอยู่หลายแห่ง หลายที่สาหัสไม่น้อย เลือดก็ยังไหลออกมาจากบาดแผลไม่หยุดเลยด้วยซ้ำ เขาเข้าใจความรู้สึกของเคนและเอริกดี ว่าพวกเขาจงรักภักดีกับเลโอมากแค่ไหน แต่ถึงพวกเขาจะมาอยู่รอเลโอในตอนนี้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร สู้เอาเวลานี้ไปรักษาบาดแผลของตัวเองก่อน ก็ยังไม่สาย เลโอ คงยังไม่ออกมาตอนนี้หรอก พวกนายควรไปรักษาตัวเองให้ดีก่อน สภาพพวกนายตอนนี้คงไม่พร้อมที่จะดูแลปกป้องนายของพวกนายได้หรอกนะ ก็จริงอย่างที่คุณมาซารุว่า ถ้าพวกเรายังบาดเจ็บ เลือดไหลไม่หยุดอยู่อย่างนี้ เลือดก็คงไหลหมดตัวตายไปซะก่อน ที่จะได้ปกป้องนายของตัวเอง เคนและเอริกคิดตามในสิ่งที่มาซารุพูด พวกเขาจึงหันมาพยักหน้าให้แก่กันอย่างเข้าใจ ครับ ฝากนายด้วยนะครับ เป็นเคนที่เอ่ยบอกมาซารุออกไป แต่ไม่ใช่แค่เอ่ยเท่านั้น เคนและเอริก พร้อมกับเหล่าลูกน้องที่เหลือ ก็โค้งตัวลงฝากฝังนายของตัวเองไว้กับชายตรงหน้า ให้ช่วยดูแลในระหว่างที่พวกเขาไม่อยู่เหมือนกัน ไซยะ พาพวกเขาไปทำแผล ตัวเธอเองก็ไปทำแผลซะด้วยนะ มาซารุพยักหน้ารับคำของเคน พร้อมกับหันไปหาซายะ ค่ะ นายน้อย ซายะโค้งรับคำสั่งของนายน้อย ก่อนที่จะหันมาพูดกับเคน คุณคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ เคน เอริก พร้อมกับเหล่าบอดี้การ์ดที่เหลือ รีบเดินตามซายะไปยังห้องทำแผลทันที ผ่านไปสองชั่วโมง อาซุมิ และมาซารุที่ยังนั่งรอผลการรักษาพร้อมกับซายะ เคน เอริก และเหล่าบอดี้การ์ดที่เหลือของเลโอ ที่กลับมาจากการทำแผลได้สักเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ทุกคนต่างลุกขึ้นและมองไปที่ประตูที่เปิดออกมาพร้อมกันทันที คุณหมอคะ พี่เขาเป็นยังไงบ้างคะ เป็นอาซุมิที่รีบวิ่งเข้าไปหาหมอที่กำลังทำการรักษาที่เดินออกมาทันทีอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เห็นหมอเดินออกมาจากห้องฉุกเฉิน ปลอดภัยแล้วครับ โชคดีที่คนไข้ไม่ได้โดนแทงที่จุดสำคัญ คนทั้งหมดที่ได้ยิน ต่างก็รู้สึกโล่งอกขึ้นมาทันที เมื่อได้ยินในสิ่งที่หมอพูดออกมา เฮ้ย ดีใจเหลือเกินที่เขาปลอดภัย ขอบคุณ ขอบคุณอะไรก็ตามที่ช่วยให้เขาปลอดภัย ขอบคุณจริงๆ เธอรู้สึกเหมือนความอึดอัดใจอะไรที่หนักอึ้งอยู่ในอก ได้ถูกยกออกไปจนหมด เธออยากเข้าไปดู เข้าไปเยี่ยมเขาเหลือเกิน แต่ แต่คนไข้ต้องพักฟื้นอยู่ที่ห้องปลอดเชื้อก่อนนะครับ แต่เธอก็ต้องหยุดความคิดนั้นลง เมื่อได้ยินเสียงคุณหมอพูดดักความคิดของเธอเข้า เมื่อคนไข้เคลื่อนย้ายไปที่ห้องพักฟื้น ถึงจะสามารถเข้าเยี่ยมได้ครับ ไม่เป็นไร รอให้เขาย้ายเข้ามาในห้องพักฟื้นก่อนก็ได้ แล้วเธอจะเป็นคนมาเยี่ยมมาดูแลเขาด้วยตัวของเธอเอง อืม ถ้าออกจากห้องปลอดเชื้อ ให้ย้ายเพื่อนของฉัน ไปที่ห้อง วี ไอ พี ของตระกูลโฮโอนะ มาซารุพยักหน้าอย่างเข้าใจ พร้อมกับบอกหมอที่เป็นเจ้าของคนไข้ให้รับรู้ ถึงความสำคัญของบุคคลที่อยู่ในห้อง เพราะที่โรงพยาบาลแห่งนี้นั้น ตระกูลโฮโอนั้นเป็นเจ้าของอยู่ ไม่มีปัญหาครับนายน้อยมาซารุ ทางเราจะดูแลเพื่อนของนายน้อยเป็นอย่างดีครับ หมอเจ้าของคนไข้โค้งรับคำสั่งของนายน้อยแห่งตระกูลโฮโออย่างนอบน้อม ยังไง หมอขอตัวก่อนนะครับ มาซารุพยักหน้ารับคำ หมอเจ้าของคนไข้ก็เดินจากไปทันที เรากลับกันก่อนเถอะนะน้องหนู คุณพ่อท่านรอน้องหนูอยู่ มาซารุหันมาพูดกับน้องสาวเพียงคนเดียวของเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พอเขาฟื้น เราค่อยมาเยี่ยมใหม่ ยังไงเราก็ทำอะไรตอนนี้ไม่ได้อยู่ดี ค่ะ พี่มาซารุ อาซุมิพยักหน้ารับคำของพี่ชาย พวกนายไปพักที่คฤหาสน์ของฉันก่อนแล้วกัน มาซารุไม่ลืมที่จะหันไปบอกคนของเลโอด้วยเหมือนกัน เพราะถึงยังไงเลโอก็เป็นเพื่อนของเขา แถมพวกเขายังมีบุญคุณกับตระกูลโฮโอของเขาอีกด้วย ขอบคุณครับคุณมาซารุ แต่พวกผมอยากอยู่เฝ้าในท่านครับ เป็นเคนที่เอ่ยปฏิเสธเพื่อนของนายออกไปอย่างสุภาพ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะให้คนของฉันเฝ้าไว้ให้อีกทีหนึ่ง พวกนายเองก็บาดเจ็บ ควรจะไปพักผ่อนให้หายก่อน ยังไงนายของพวกนายก็ยังไม่ฟื้นง่ายๆหรอก นายก็ได้ยินนี่ ว่าเลโอยังต้องพักฟื้นอยู่ในห้องปลอดเชื้อก่อน ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่ถ้าพวกเขาไม่อยู่เฝ้า แล้วใครจะเป็นคนเฝ้านายของพวกเขากันล่ะ พวกนายไม่ต้องเป็นห่วง เลโอเป็นคนช่วยชีวิตน้องสาวของฉัน แถมยังเป็นเพื่อนของฉันด้วย ฉันไม่มีวันปล่อยให้เขาเป็นอะไรไปหรอก เหมือนมาซารุจะรู้ว่าเหล่าบอดี้การ์ดของเลโอเป็นกังวลเรื่องอะไร เขาจึงอธิบายเพิ่มเติมให้พวกเขาได้เข้าใจว่า ตัวเขาเองก็ไม่อาจทิ้งเลโอไว้เพียงลำพังเหมือนกัน ครับ คุณมาซารุ พวกผมขอรบกวนด้วยครับ เป็นเอริกที่เอ่ยออกไปอย่างนอบน้อม เมื่อพวกเขาได้ตัดสินใจกันแล้ว และรับรู้ว่ายังไงเพื่อนของเจ้านายก็ไม่ปล่อยให้นายของเขาเป็นอะไรไปง่ายๆหรอก ณ คฤหาสน์โฮโอ พ่อคะ อย่าลงโทษซายะเลย ทั้งหมดเป็นความผิดของหนูเอง อาซุมินั่งคุกเข่า เอ่ยขอร้องอ้อนวอนผู้เป็นบิดาที่ยืนมองเธอกับซายะด้วยความตำหนิ ปนห่วงใยอยู่ตรงหน้า เพื่อให้ผู้เป็นบิดาละเว้นความผิดให้กับซายะ ไม่ได้ กฎก็ต้องเป็นกฎ น้ำเสียงเด็ดขาดของพ่อ ทำเอาอาซุมิถึงกับใจกระตุกวูบเล็กน้อย ด้วยไม่เคยเห็นผู้เป็นบิดาใช้น้ำเสียงอย่างนี้กับเธอเลยสักครั้ง แต่ซายะไม่ผิด คนผิดคือหนู ถ้าพ่อจะลงโทษ ก็ลงโทษหนูคนเดียว เธอคงยอมไม่ให้ซายะต้องรับโทษแต่เพียงคนเดียวไม่ได้ ในเมื่อเธอต่างหากที่เป็นคนผิด ที่เป็นฝ่ายชักชวนซายะให้ออกไปข้างนอก ทั้งที่ซายะได้พยายามห้ามเธอแล้ว เพราะหนูเป็นคนที่บังคับซายะให้พาหนูออกไปเอง เธอมองหน้าผู้เป็นบิดาด้วยสายตาที่แน่วแน่ อย่างไม่มีทางยอมให้ผู้เป็นบิดาลงโทษซายะแน่นอน คุณหนู ซายะที่ก้มหน้ารับความผิดจากผู้เป็นนาย ถึงกับเงยหน้าขึ้นหันมามองคุณหนูของเธอ ด้วยความตกใจและคาดไม่ถึง ซายะรู้สึกซาบซึ้งใจในสิ่งที่คุณหนูกำลังทำเพื่อเธอ จนเธอเองน้ำตาคลอออกมา นายท่าน ลงโทษซายะเถอะค่ะ ซายะผิดเองที่ไม่ดูแลคุณหนูให้ดี ซายะโน้มตัวโค้งลงไปข้างหน้า จนหน้าผากของเธอติดพื้น ร้องขอผู้เป็นนายใหญ่ให้ลงโทษตัวเอง เธอก้มอยู่อย่างนั้นไม่ยอมลุกขึ้นมา เธอยอมไม่ได้ที่จะให้คุณหนูของเธอจะต้องมารับโทษไปด้วย ไม่ ซายะไม่ผิด พ่อลงโทษอาซุมิเธอค่ะ อาซุมิเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน เมื่อเห็นว่าซายะจะรับผิดแทนตัวเอง เธอจึงโน้มตัวโค้งลงไปข้างหน้าในท่าเดียวกันกับซายะ เพื่อขอร้องผู้เป็นบิดา ไม่ลงโทษใครทั้งนั้นแหละ ริวถึงกับถอนหายใจออกมายังเสียไม่ได้กับท่าทีของทั้งสองคนที่เกี่ยงกันรับผิดอยู่ตรงหน้าเขา แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ทั้งสองคนก็ต้องเข้าไปอยู่ในห้องสำนึกผิดสองอาทิตย์ ถึงพ่อจะไม่ลงโทษตามกฎ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อจะปล่อยปละละเลย ไม่ให้บทเรียนเลยก็คงจะไม่ได้ อาซุมิยิ้มให้กับพ่อของเธออย่างเข้าใจในสิ่งที่ท่านทำ พ่อของเธอเป็นถึงนายใหญ่ของตระกูล ต้องปกครองคนเป็นจำนวนมาก เธอที่เป็นลูกกับไซยะที่พ่อของเธอก็เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลาน ทำผิดก็ไม่อาจจะปล่อยปละละเลย หรือยกเว้นได้ แค่ที่พ่อเธอลดเว้นโทษให้กับเธอกับไซยะแค่เข้าไปอยู่ในห้องสำนึกผิด นั่นก็ถือว่าดีมากแล้ว ขอบคุณค่ะคุณพ่อ อาซุมิลุกขึ้นไปกอดขอบคุณผู้เป็นบิดาด้วยความดีใจ ขอบคุณค่ะนายท่าน หลังจากที่โน้มตัวติดพื้นอยู่นาน ไซยะก็กล่าวขอบคุณผู้เป็นนายทันที พร้อมกับลุกขึ้นมานั่งเป็นปกติเหมือนเดิม พ่อคะ หนูมีเรื่องอยากจะขอค่ะ อาซุมิผละตัวออกจากอ้อมกอดของผู้เป็นบิดาเล็กน้อย เงยหน้าขึ้นมองสบตากับผู้เป็นพ่อ ที่คิ้วหนายกขึ้นมองเธออย่างสงสัย หนู ขอเรียนรู้วิชาการต่อสู้ทุกอย่างของตระกูลเราค่ะ เธอตัดสินใจพูดออกไปด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ แววตามั่นคง ถึงแม้จะรู้ว่าผู้เป็นบิดาจะต้องไม่ยอมแน่นอน ไม่ได้ มันอันตราย แล้วลูกก็เป็นผู้หญิง นั่นไงว่าแล้ว มันก็เป็นอย่างที่เธอคิดจริงๆ พ่อของเธอผละตัวออกจากอ้อมกอดของเธอทันที สีหน้าของผู้เป็นบิดาจากที่มองเธออย่างอ่อนโยนเมื่อสักครู่ แปรเปลี่ยนเป็นไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะเบี่ยงตัวหลบสายตาของเธอ แต่มันจะเป็นผลดีกับตัวของหนูเองนะคะ หนูไม่สามารถหลบซ่อนตัวจากศัตรูได้ตลอดหรอกค่ะ อาซุมิยังคงไม่ยอมแพ้ เธอพยายามพูดหว่านล้อมผู้เป็นบิดาด้วยเหตุผล พ่อคะ ดูอย่างวันนี้สิคะ ต่อให้หนูอยู่แต่ในคฤหาสน์ก็ใช่ว่าจะปลอดภัย พวกศัตรูก็ยังส่งทาโร่เข้ามาแฝงตัวได้เลย ต่อให้หนูไม่หนีออกไป พวกมันก็คงหาทางจับตัวหนูออกไปอยู่ดี สู้ให้หนูมีทักษะการต่อสู้ติดตัวไว้ เพื่อปกป้องตัวเองและคนที่หนูรัก ไม่ดีกว่าหรอคะ ใช่นั่นแหละ สิ่งที่เธอพูดมาทั้งหมดมันคือเรื่องจริง ต่อให้พ่อของเธอพยายามจะให้เธออยู่ห่างจากวงการนี้มากเท่าไหร่ มันก็ไม่ช่วยอะไร เพราะยังไงความเป็นจริง เธอก็คือลูกสาวของหัวหน้าแก๊งฟินิกซ์ ผู้ที่เป็นผู้นำของตระกูลโฮโอ ตระกูลซามูไรเก่าแก่ และเธอคือทายาทลำดับที่สอง รองจากพี่มาซารุ เธอไม่อยากเป็นตัวถ่วงของตระกูล เธอคิดเรื่องนี้มาตลอดเวลา แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ มันก็ยิ่งตอกย้ำความคิดของเธอ ว่าสิ่งที่เธอคิดมันถูก การปิดบังหลบซ่อนตัวเธอนั้น มันไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆ มีแต่จะทำให้เรื่องมันเลวร้ายลง เพราะว่าเธอคือจุดอ่อนของตระกูล ในอดีต ตระกูลของเรา ผู้หญิงก็เป็นผู้นำตระกูลได้ และยังฝึกการต่อสู้เลยนะคะ เธอเห็นท่าทีของผู้เป็นบิดา มีท่าทีอ่อนลง เหมือนกำลังครุ่นคิด คล้อยตามกับสิ่งที่เธอพูด ก็เริ่มใจชื้นขึ้นมา ก็เลยรีบเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าผู้เป็นบิดา มองเข้าไปในดวงตาคม ด้วยแววตาอ้อนวอน แต่แฝงไปด้วยความมั่นใจ ลูกรู้ใช่ไหม ว่าถ้าลูกเข้ามาอยู่ในวงการนี้อย่างเต็มตัว ลูกจะต้องเจอกับอะไร เธอพยักหน้ารับรู้ในสิ่งที่ผู้เป็นบิดาพูด เธอรู้ตั้งแต่เธอเริ่มรู้ความแล้ว แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เธออยากจะฝึกฝนการต่อสู้ให้เร็วขึ้น จากเดิมที่เธอคิดเอาไว้ว่าจะรอให้เธออายุครบสิบห้าปีก่อน นั่นก็เพราะเธออยากจะตอบแทนเขาคนนั้น เธออยากที่จะเป็นฝ่ายปกป้องดูแลเขาบ้าง แค่สักครั้งก็ยังดี เขาเสี่ยงชีวิตช่วยเธอ เธอก็จะมอบทั้งชีวิตของเธอให้กับเขาเหมือนกัน ค่ะ หนูรู้ค่ะ เพื่อคนที่หนูรัก หนูยอมรับผลของมัน อาซุมิยิ้ม ตอบผู้เป็นบิดาออกไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและมั่นคง ได้ ลูกจะเข้ารับการฝึก หลังจากที่ออกมาจากห้องสำนึกผิด อาซุมิเผยรอยยิ้มออกมาด้วยความดีใจทันทีที่สิ้นเสียงของผู้เป็นบิดา